วอล์คั Thailand, jet, Today, service, ่มทูมิซซี่สตอมไทยแลนด์เดอะชานเนลแวร์เรียนแคลร์เดอะเวิลด์ส์มอสต์พาวเวอร์ฟูลมิลิเตอรี่เทคโนโลยีไฟต์เตอร์เจ็ทแอนด์เวปอนดัตเชฟโมเดิร์นวอลเฟอร์ทูเดย์เวิร์ดไดวิ่งอินทูวันออฟเดอะมอสต์อะทเวนแอนด์เวอร์ซัทไทไฟต์เตอร์เจ็ทอินเซอร์วิสเดอะซับเจสสามสิบเก้าคริปเปนซีดีนอ้นฟอร์เอดเอจิลิตี้คัตติ้งเอ็ดเทคโนโลยีแอนด์คอสเอฟเฟกติฟเนส ดิสสวีดิชมันติโรเจตแฮสเป็นอีฟเวอริท์ not just in Europe but also right here in Thailand. เสถียร.เบคออสเวลเบรกดาวิดฮิสตอรี,ดีไซน์,เพอร์ฟอร์แมนซ์,เวปอนซิสเต็ม,คอมแบตคาปาบิลิตี้,และอีทอิมพอร์ตันสำหรับรัฐบาลไทยแอร์ฟอร์ส.ขีดขีดขีด.ฮิสตอรีและดีเวล็อปเมนต์ เดอะทริปเป็นโปรแกรมบีกันอินเดอะเลตหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เอสเว้นสวีเดนนีเดตเอโมเดิร์นไฟต์เตอร์ทูริเพลซอิดซับสามสิบห้าราเค้นแอนซับสามสิบเจ็ดวิกเก้นเดอะสวีเดชกับเวอร์เมนวันเต็ดแอนแอร์กราฟแดดวอร์สไลว์ไว้บัดพาวเวอร์ฟูลอัพฟอร์เดเวิลบัดแอดวานต์มันตีโรคาเบิร์นออฟแอร์ทูแอร์แอร์ทูกราวแอนรีคอนแนสซันมิชชั่นซับ In partnership with Volvo Aero and other Swedish company began development in 1982. The first prototype flew in 1988 and despite some early accident, The Gripen evolved into a reliable modern fighter. By the m i d o 1990s, the Gripen C d v a r i e n t entered service with an ATO compatibility in p r o d Radar อินสไพร์ไรฟอยลิงแอนด์แอดวานซ์เวปป้อนอินเทกรชันคีดคีดคีดีไซน์แอนด์แอร์เฟรมเดอะแจ๊สสามสิบเก้าคริปเปนแฮสเอแคนด์เดลต้าวิงดีไซน์ดีสมินอิทคอมบินเอเดลต้าวิงวิดฟอร์เวดแคนด์เมียร์เดอะคอปปิตดีสดีไซน์พรอไวท์เอ็กเซชั่นแนลเมนูเวอราร์บิลิตี้ไฮแองเกิลออฟแอตแทกคาปาบิลิตี้ช็อตทาเคฟแอนด์แลนดิ่งเพอร์ฟอร์แมน The aircraft is small compared to heavy fighter like the F-15 or Su-30, but t has its strength, agility, speed, and efficiency. The Gripen can operate from short, improvised runway even highway, making it a perfect choice for c o u n t r i s like Sweden and Thailand that prioritize flexibility, key, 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 engine, and performance. The g r i p e n c D East Tower by The Volvo RM12 Engine based on the General Electric F404. Key Performance Stat, Top Speed Max 2, Around 2,200 km ต่อชั่วโมง Range เครื่องหมายตัวหนอน3,200 km with drop tank. Service Ceiling 50 0 0 0 f e e ฟ t r u s t to Weight Ratio Close to 1ต่อห ดีสมีนเดอร์กริปเปนแคนเอ็กซ์เลย์เรทคลิกลี่คลายฟาดและซัสเทนพาวเวอร์ฟูลเมนเทอร์ดูริงด็อกไฟอิดฟลายบายวายซิสเต็มเอนชูว่าดัดอีเว้นวิดอิดเนเชอรัลลี่อันสเตเบิลดีไซน์เดอร์แอร์กราฟรีเมนไฮลี่รีส ponsive และสเตเบิลสำหรับบิลล็อตคีดคีดคีดเอวิโอニックแอนด์ราดาเดอร์กริปเปนซีดีคารีเดอร์พีเอสศูนย์ห้าเอพาวส์ดับเบิลเวอร์ราดา ดีเวลโลปด้วยอิริคสันแอนด์จีอีซีมาคอนีฟีเจอร์อินคลูดลองเรนแอร์แทรเกตเดทีชันมัลติเพิร์ลแทรเกตเทร็คกิ่งแอร์แอนด์กราวน์บีออนวิชัวเรนส์บีวีอาร์เอนจีเมนต์คาบิลิตี้เดอะคอปปิตฟีเจอร์เอคลาสคอปปิตวิดเฮดอัพดิสเพลย์เอชยูดีไวด์แองเกิลดิสเพลย์แอนด์แฮนด์ออนโพรเทนแอนด์สติคฮอทเอส ดีสมักเดอะกริปเปนเอพายโลดเฟรนลี a ่ไฟต์เตอร์รีดดิ T, ้งเวิร์กโหลดแอนด์อันโล่งเบทเทอร์เซชชวลชานัลอาวานิสคีดคีดคีดเวปป่อนแอนด์อาร์มาเมนต์เดอะกริปเปนซีดีอีเซมันติโรไฟต์เตอร์แครรี่อิงเอไอวายวาริตี้ออฟเวปป่อนแอทูลแอร์เอ็มลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็มอาร์เอเอ็มไออาร์ไอเอสทีเอ็มลบเก้าไซส์วินเดอร์ MBDA m e t o r i n l e t e r Upgrade Air to Ground AGM 6 5 m a v e r i c k Laser Guide Bomb p a w e w Series GPS Guide Bomb JDAM Naval Strike RBS 1 5 Anti Ship Missile Internal Gun 27mm Mauser BK 2 7 Cannon d i s r e p t o n Flexibility Unload the Grip e n 2 Switch Between Air Superiority Ground Attack แอนนาวอลสไตร์มิชชั่นซิมเลสซี่คีดคีดคีคอมแบตคาปาบิลิตี้เดอะกริปเปนซี่ดีอีส์ not just H o P S e, combat proven. Can engage a โชพิเซ่อิทส์คอมแบตโปรเฟนอิทแอนเอนเกตอินด็อกไฟวิดสูเปเรียเอจิลิตี้เดสตรอยตากเกตดีฟในสายเอนเนมี่ท erritory วิด precision สไตร์ส์ defend airspace using advanced รดา and long-range ไมซิลเลส with modern data link system The Gripen can s h a ช e Real Time Information with Arthur J. e t Ground Station and Naval Units. This network-centric warfare capability makes it a powerful force multiplier. k e ด k e ด k e ด Thailand and the Gripen for Thailand. The Gripen is a game changer. The Royal Thai Air Force acquired 12 Gripen C D j under a deal with Sweden in 2007. This jet operates from Surat Thani Air Base, forming the backbone of Thailand's modern air defense alongside the Gripen Thailand also received the a e r i a i r r b o n Early e Warning (AEW) และ C System creating a modern air defense network. Compared to older F-16s, the Gripen o f f e r lower operating costs, e easier maintenance, advanced weapon compatibility. เบเตอร์ลองเทอร์มซ <laughs> like ัสเทนเนบิลิตี้คีดคีดคีคอสและเอฟฟิเชนซี่วันออฟเดอะไพรเพนส์บิเกสสตริงอีสคอสเอฟเฟกติฟเนสอิดชิเปอร์ทูโอเปอเรตคัมเพลตูเฮฟวี่ไฟเตอร์ไล่เดอะเอฟสิบห้าออูโรไฟเตอร์ไทยยูนอิดเรียแครฟิวเออร์ซับพอร์ตครูอันเลสฟูลเอเวนสมัลเลอร์แอร์ฟอสเตอร์ไล่ไทยแลนด์แคนเมนเทนโมเดิร์นแอร์พาวเวอร์วิดอัลเบรกกิ้งเดอะบัจจิตคีดคีดคี ฟิวเจอร์และอัพเกรดแม้ว่าเหรียญเงิน CDR จะยังคงมีความเกี่ยวข้องซับซับได้แนะนำเหรียญเงิน E/F ด้วยเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่ง AES เรดาร์และปรับปรุงเทโลดอย่างไรก็ตามเหรียญเงิน CDR ยังคงรับการอัพเกรดไปสู่อาวุธอิเล็กทรอนิกส์และระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อรักษาการพร้อมรบสำหรับปีที่สองขีดขีดขีดข้อสรุป The Saab j a z ค9า r i ิ e n c ้าปเ t h a m o n j u s t a Fighter Jet it represents a philosophy smart efficient and powerful defense f o r n a t i o n that needs strength without excess cost for Thailand it has become a symbol of modern air power ensuring a s p a c e security and regional balance whether it's dogfighting striking ground targets or patrolling seas เดอะกริปเปนริเมนหนึ่งในเครื่องบินรบสุดท้ายและเดือดร้ายที่สุดในท้องฟ้าวันนี้แต่งอยู่สำหรับการรับชมมิสซิลสตอร์ไทยแลนด์ถ้าคุณสนุกกับการดำลึกลงไปในซับจัตสามสิบเก้ากริปเปนอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อชมมิลิเทอเรียเทครีวิว